นี่พญาแถน วิมานพญาแถน จังหวัด ยโสธร ตัวใหญ่มากเลยนะ จ้องจะกิน คางคก พญาแถนจะกินคางคก คางคกตัวเลยนี่อยู่งี้เฮ้ยเครื่องบิน มันผ่านสนามบิน จังหวัดอุบลแล้วมันไม่จอด มันจะต้องบอกสัญลักษณ์ มันบอกสัญลักษณ์เนี่ย นู่นมันพ่นไอพ่นอ่ะคือมันบอกสัญลักษณ์ นี่เครื่องบินไอพ่น เฮ้ยไปไหนวะ มองไม่เห็นเลย มันไปพ่นอยู่ไหนมองไม่เห็น มองบ่เห็น ไกลมาก มองไม่เห็น นี่เห็นแล้ว เครื่องบินไอพ่นนะ เนี่ยถ้ามันผ่านสนามบินแล้ว มันไม่จอดเนี่ยมันต้องทำสัญลักษณ์ให้เขารู้ ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ ใครอย่ามาใกล้กูนะเดี๋ยวกูชนเอา นี่ คางคก นี่พญานาค วัดผาตากเสื้อนะ นี่แม่น้ำโขงนู่นฝั่งนู้นฝั่งลาว วันที่18 ตุลาคม 2567 แม่น้ำโขงนี่ ขึ้นมาบนภูเขาเลย ทะเลหมอก วันออกพรรษา เริ่มหมดแล้วแดดมาเยอะแล้วเมื่อกี้เยอะกว่านี้อีกวัดผาตากเสื้อ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย อำเภอสังคมนะ
ขึ้นไปชมความสวยงามด้านบนได้เลย
วัดผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย วันที่ 18 ตุลาคม 2567
ชาติก่อนเราเพียง ใส่บาตรร่วมขัน เราสอง